มาว่าครูครับเอ่อมีดกลุ่ม Spyderco พวกตระกูล Endura Para ที่หน้ามันแหลมๆอ่ะกับตระกูลที่มันเป็น Manic ตระกูลคือเขากำลังถามว่าไอ้ทรงมีดอ่ะตัวไหนอ่ะมันทนมากกว่ากันนะครับอ่ะถ้าเป็นมีด Spyderco มันก็จะหน้าแหลมๆแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะส่วนใหญ่จะเป็นแหลมๆอ่ะเนี่ยเนี่ยหน้ามีดจะแหลมๆอย่างเงี้ยอ่ะผมผมวาดรูปให้ดูนะแล้วแต่นะว่าคุณมันจะไปลงที่รุ่นไหนแต่ส่วนใหญ่ Spyderco หน้ามีดมันจะแหลมๆแบบเนี้ยเหมือนหัวหมามั่งเป็นแหลมๆมั่งลักษณะมันจะคล้ายๆกับมีด ทรงที่เป็น spear point อ่ะเนี่ยพวกมีด Spyderco นะมีดแมงมุมนะหัวมีดก็จะเป็นประมาณเนี้ยเพื่อนเขาก็ถามมาว่า และไอไอหัวมีดทรงไหนล่ะมันทนทานกว่าหรือจะเป็นปลายทันโตะหรือจะเป็นอะไรแบบนี้นะฮะ นึกออกใช่ไหม อ่าทรงมีด ก็เหมือนนั่นเนี่ย เอาหยิบให้ดูตรงนี้มี Spyderco Para สองนะฮะ คืองี้ถ้าไปที่หน้าร้านผมไม่มีโชว์รูมให้คุณดูแล้วนะคุณสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ผ่านทางเอ่อช่องทาง Line Official ของผมเนี่ยหรือคุณไปคุยกับผมใน Facebook ก็ได้เดี๋ยวผมดูให้ว่ารุ่นที่คุณต้องการอ่ะที่เอ่อ ที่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 ศูนย์มีไหมถ้ามีผมก็แจ้งราคาแล้วก็สั่งเบิกก็ส่งจากศูนย์ไปที่บ้านคุณเลยแต่ถ้าคุณจะมาดูที่หน้าร้านผมไม่มีของให้คุณดูแล้วเพราะผมเลิกทำโชว์รูมไปแล้วที่หน้าร้านจะมีเฉพาะพวกมีดจีนมีดมีดที่ผมหมุนขายในแต่ละวันน่ะนั่นจะมีแต่โชว์รูมพวกเนี้ยจะมาเปิดให้เพื่อนมานั่งจับมานั่งดูผมไม่เปิดแล้วนะครับนะอยากได้ก็สั่งหลังบ้านไปเลยต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่อยากดูอยากจับอยากทำอะไรคือผมทำแล้วมันไม่คุ้มแล้วไงนะครับไม่ไม่มีพื้นที่สำหรับให้คนมาจับเล่นแล้วอ่ะก็คือไม่มีแล้วผมขอโทษด้วยแล้วกันก็เอาเป็นว่าผมขายของแท้อยู่ที่บ้านกันแล้วกันสิ่งที่คุณได้คือคุณจะได้สินค้า ของดี ราคาต่ำที่สุดคือผมแม้ขั้นจะต่ำที่สุดในเมืองไทยแล้วอ่ะเพราะผมไม่ต้องแบกค่าโชว์รูมไม่ต้องแบกอะไรแล้วไงเพราะแต่ก่อนอ่ะผมแบกโชว์รูมแบกนั่นแบกนี่คนก็มาว่าผมขายแพงไงงั้นผมไม่ไม่เปิดโชว์รูมแล้วกันก็จะได้ไม่มีคนมาว่าผมดีง่ายดีไหมถ้าผมทำให้ก็คือปรับราคาให้ถูกลงนั่นเองเพราะผมไม่มีต้นทุนค่าเช่ามันไม่ต้องแบกค่าเช่านี่หว่า คุณก็แค่ไม่มีของจับให้ดูนะวันนั้นอ่ะคุณก็แค่สั่งซื้อไปอ่ะคุณได้ของแน่นอนไม่ต้องห่วงได้ของแท้ด้วยเพียงแต่ว่าคุณไม่มีโอกาสได้มาจับแล้วล่ะเพราะว่าผมไม่ไม่สามารถเปิดร้านเพื่อให้คนมาจับเล่นได้แล้วสั่งซื้อร้านอื่นได้แล้วอ่ะ ไม่ไม่ไม่ทำแล้วนะฮะอ่ะ Spyderco มันจะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้หลายรุ่นก็หน้าตาจะคล้ายๆแบบนี้บางรุ่นก็เป็นปลายทันตกก็มีเพื่อนถามว่าแบบไหนล่ะมันทนทานมันไม่บิ่นมันไม่หัก ทีนี้คุณอย่าไปดูมีด Spyderco เป็นหลักครับคุณต้องดูหลักคิดก่อนหลักคิดของพวกนี้มันคือวิทยาศาสตร์นะฮะ สวัสดีครับคุณธงชัยอ่าใครเข้ามาแวะทักทายได้นะครับ คุณไม่ต้องดูว่าทรงมีดมันคืออะไรคุณดูว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์คืออะไร วิทยาศาสตร์คือ ว่าด้วยมุมและการกระแทก ว่าด้วยมุมและการกระแทกมันคืออะไรล่ะมันคือ P เท่ากับ F ส่วน A นะครับ